โฟกัสอยู่
ถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวจะสาธิตการสูบบุหรี่ครั้งแรกให้ดู เอายังนับเลยห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอาแล้ว อ่าแล้ว เอาเลย
บุหรี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองสูบบุหรี่ดูเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ผมจะสูบบุหรี่ ขั้นแรกกึกกึกกึก ดึงออกมาครับ บุหรี่หนึ่งตัวเท่ากับมะเร็ง หนึ่งลำต้น คาบบุหรี่ไว้ที่ปาก ขอยืมไฟแช็กหน่อย ไฟแช็กครับ จุดบุหรี่
ซื้อที่ไหนได้บ้างไปเช็ค ร้านแบร์ชัยเปล่า บุหรี่มาจากประเทศอะไรครับ
ซื้อครับซื้อ
แล้วก็ของประเทศเลย
อินโดครับ
แสงไฟข้างบน
สูบบุหรี่
ถ่ายละ
ซื้อครับ พอพอพอหมักครับหมัก
เป็นไรครับ
สมัครครับ
โอ้เด็กเด็กนักเรียนเดชา